ມື້ນີ້ແບງມີຂອງເจ๋ງໆໄว้ นั่นก็คือตัวนี้เลย อันนี้ก็คือเป็น power bank เว้ย นี่โคตรงามบอกเลย อยากได้ละสิ โอเคแล้วเนาะก็สบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของ JDS Channel มาพบกับแบงค์อีกแล้วเนาะกับช่วงของ Just Review นั่นเองเนาะสิเปลี่ยนชื่อ Channel เป็น Just Review เลยดิบ่ <laughs> ช่วงนี้เขาเออักอะ Just Review เนาะเนื่องจากว่าเรียกลายแหละเนาะเขาก็บ่มีเวลาที่แบบออกไปถ่ายนอกสตูได้หรืออีหยังต่างๆ แต่ว่ามื้อนี้แบงค์มีของเจ๋งๆไว้มื้อนี้เจ๋งแท้มื้อนี้เจ๋งแท้บอกเลยว่า ทั้งเจ๋งทั้งคูลอ่ะ เอ
คูลเลยเหรอ
อคูลเว้ยเดี๋ยวแชร์เบิงนั่นก็คือตัวนี้เลยนี่อันนี้ก็คือเป็น power bank เว้ย ตัวนี้เป็นเครื่องดองที่ซื้อมาไว้ดนแล้ว ดนเกือบว่าสามหาหกเดือนได้เลย เป็นเครื่องพีตัวนี้สั่งกดจากจีน ตอนนั้นน่ะ หายากแหงแลแหงนั่นเองเนาะ บอกกันเลยว่าอันนี้จะเอาใจทั้งสายมักน้องหมาน้องแมวอะนะ เออ บอกไว้เลยว่าต้องถึกใจ แล้วที่สำคัญคลิปนี้มีแจกนะจ๊ะ <laughs> แต่เดี๋ยวเขามาแกะเบิ่งกันก่อนดีกว่าเนาะปึ๊บ มีสติกเกอร์กับเจ้ามีกับเจ้าเอิ้นมากับเจ้าให้มา custom custom เป็นของตัวเอง แล้วก็มีสาย เฮ้ยบ่แม่นสายแบบ micro เอส ดี ว่ะส่วนไร
ยู เอส บี
มากแบบให้สายไมโครตัวนี้เป็น Type C ให้เว้ย เออ มันยุคนี้แล้วอะนะ มันควรจะเป็น Type C นะมันควรจะเป็นแบบไลนอก Lightning อย่างเงี้ย <laughs> ไปไปแควเขาอย่างวะ
งานแสะกลับมา
ก็คือมีเป็นสติกเกอร์ให้บ่ว่าไผจะซื้อหมาหรือซื้อแมวนะ สติกเกอร์คือกันเลย ฉะนั้นเขาเบิ่งตันเดียวพอ อันซีอันนี้นะ
Okay.
เลือกน้ำสีเลย คันแมวจะเป็นสีฟ้า เขาจะติดใส่ด้านหลัง นี่ด้านหลังมันเห็นบ่เขาเอาแมวออกมาได้ แล้วเขาติดใส่ด้านหลังเป็น background
เป็นแบ็คกราว
นั่นเอง อันนี้ก็ติดในโต power bank อหย่างต่างๆนะ แล้วแต่ไผสิอยาก adapt ขึ้นมาแต่งเอานะ เออ มันให้แต่งเอา
มันเป็นดีคอแบบสติกเกอร์
สติกเกอร์ล่าๆเลย
บ่บ่แม่นแบบดีคอขูดดีคอลอกนะ
บอแล้วก็อันนี้ยังมีอีก ยังมีสติกเกอร์ให้แต่งอีก
ลายที่ยังตัดลาย
ก็บ่แน่ใจเดี๋ยวมันเป็นแบบเป็นจุดๆๆแล้วให้เขาติดเอาเลยนะ แล้วเดี๋ยวเขาสิมาให้มาเบิ่งความแบบความเจ๋งของมันเนาะ บอกเลยว่า power bank นี่แบงค์ตั้งใจซื้อมาบ่ได้เอามาใช้แต่ชีซื้อเอามาตั้งโซซื่อแม่เรื่องนี้นะ หลายคนอาจจะเคยเห็นผ่านๆตาแล้วแต่ว่าไอ้ซื้อตัวหนึ่งมาเว้ย เป็นภาคเสริม
อ่า
มี part เสริมก็คือเปลี่ยนหมาได้ ที่จริงมันเปลี่ยนแมวได้ แต่ว่าแบงค์คิดว่าแมวนี่น่ะหักแล้ว
ก็น่าหักเลย
เออ แล้วแมวอ่อนที่ว่ามันมีให้ซื้อต่างหากนะ มันกับบงามซ้ำตัวนี้นะ ก็เลยซื้อแต่หมารู้สึกว่าบ่ค่อยมักหมาปานใดแบบมันมันคือแบบหน้ามันคือเบออกนะ
เออมันบ่เป็นโตว่าซะไป
เออ ตัวนี้ก็เป็น part เสริมเว้ย ก็คือซีตัวนี้นะเขาสามารถเปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนใส่ว่าเขามักหมาตัวใดสมมุติว่าซีตัวนี้แล้วมันบอมันขี้มี part เสริมอีก ถ้าปกติคนทั่วไปก็อาจจะบ่ซื้อแบบนี้ นี่ครับ
เฮือน
จรวดมันสามารถเอามาตั้งซีกล่องที่เขาบ่ใช้นะ
อ๋อ
เอามาให้เป็น showcase ได้อีกนี่เดี๋ยวจังหน่อยมาแล้วเขามาประกอบให้เบิ่งซะเนาะอันนี้เขามาเบิ่งในตัวของ
Okay.
power bank ก่อนแล้วกันเนาะเขาจะให้เบิ่งอันเดียวพอเนาะมันก็พอมันก็คือกันหมดตัวนี้เป็นหัว ยู เอส บี ตัวนี้น่าจะต่อไฟออกมาแล้วก็ไปเสียบสายอย่างต่างๆที่เขาอยากชาร์จส่วนเรื่องความจุของมันก็คือหมื่นมิลลิแอมแล้วก็มีตัวข้างท้ายนี่เปิดได้เว้ยอันนี้เปิดได้ก็คือเสียบเป็นยู
อ่าสำหรับเสียบไฟเข้า
เอส บี แล้วก็มี Type C อีกนะแล้วก็มีบอลปุ่มนี่ก็คือบอลปุ่มปิดเปิดกะประมาณนี้เลยนี่เห็นเนาะ โคตรน่าฮักแล้วตัวนี้ข้างหลังเป็นแท่นแท่นชาร์จเป็น Type C เออแล้วก็ตั้งคิ้วๆแล้วก็เสียบตูดชาร์จได้เลย
มันเป็นตัว connect ต่อกับตัวตัวไข่อ่ะ
แมนมันต่อกับไข่ก็คือมันชาร์จแล้วตัวนี้เป็นภาษาจีนเขาออก
อ๋อ
<laughs> คือโบแพงอ่ะนะ
เว้ยโอเค
อ่ะ
เออมันเป็นมันเป็นแบบ
มันเป็นสติกเกอร์ใส่ซื้อ
อ่า
ให้แบบ
เอาออกได้ออก
เอาออกได้แล้วตัวแท่นนี่นะสองบอลอันนี้นะเป็น magnet นะมันดูดกับตัวนี้เดี๋ยวมึงเด้อนี่
อ๋อ
นี่ เออมันดูดความแห้งกันในระดับหนึ่งเลยอะ
พอได้ยอม
ฮอตตอนจุดไคลแม็กซ์เขาสิมาลองมาเปิดไฟโซว่าตัวนี้มันเท่แท้มันเท่นำไฟไป นี่ โอ้ โคตรงามบอกเลย
มันเป็นไฟแบบ beauty งามดี
เออเป็นไฟ breathing แล้วบอลนี่เห็นบอบอลนี่เด้อเขากดบัตรหนึ่งมันจะเป็นโซสถานะของ power bank เท่าที่เบิ้งมันน่าจะประมาณสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่นะเห็นบ่อ่ามันจะเป็นสี่ขีดถ้าเขากดบัตรหนึ่งมันจะขึ้นโซ ทุกอย่างคือกันหมดเลยแต่ว่าสีกับบอลนี่เด้มันจะมีเขียนว่า dog กับเขียนว่า cat อ่ามันจะเขียนต่างกันน้อยนึงกับต่างสีแต่ความน่าฮักตัวตัวใดน่าฮักวะแฮม
ชิบะสีเหลือง
สั้นตัวนี้จังน้อยซะตัวนี้เราค่อยใส่ <laughs> แล้วมันแกะ โอ้ยโทษ <laughs> สมมติว่าไผ่ได้ไปนะเดี๋ยวแบงค์จะบอกวิธีแกะเพื่ออยากแกะนะ
เจ้าสิแจกตัวนี้วะ
อ๋อบอเดี๋ยวค่อยบอกกันก็คือว่าว่าเผื่อไว้เผื่อไผ่ได้ ก็คือได้ไปบอเขาแกะบอนี่ออกนี่
อ๋อ
ตัวนี้มันจะออกเป็นอย่างซี่ เออจะมี magnet อ่อนๆแล้วบอลบอลมงบนนี่เห็นบอบอลที่มันว่างนี่นะเขาก็เอาสติกเกอร์ซีตัวนี้นะอยากใส่ตัวไหนแล้วเลือกติดใส่โลดแค่นั้นเลยแล้วตอนใส่กลับเห็นหลายคนมีปัญหาคือมันจะมีเป็นหูเป็นเดือยเห็นบอนี่ต้องให้มันพอดีเด้อแล้วตัวนี้นะเวลาใส่นะต้องแน่นๆนี่เด้ดันดันแห้งๆรถนี่นี่ เนี่ยมันจะดังแค่นี้ก็อยู่เลยอ่าโคตรเท่แม่แบบนี่ เนาะอยากได้ละสิ <laughs> เบิ้งละโคตรแพงอันนี้คันที่แพงก็นี่คันโตสแตนมันนะนะเสียบทับใส่กันละไฟขึ้นอีกป้าบอกเลยว่าโคตรแพงฉันเดี๋ยวตัดไปถ่าย insert เท่ๆจากบาทแล้วกันเนาะแล้วหลังจากเบิ้ง
Okay.
insert แล้วแบงค์ซิมาบอกว่าคลิปนี้มีแจกและซิบบอกกติกาว่าเป็นยังไงนั่นเองเนาะโอเคไปเบิ้ง insert เท่ๆกันเลยล่ะ
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
心は進化するよ、もっともっと。言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいやって思ってた、恐れてた。だけどあれ、なんか違うかも。千里の道も一歩から。石のように硬いそんな石で塵も積もれば大和なでしこ。死ぬ気で、いや死ぬ気で。ふわふわりふわふわる、あなたが名前を呼ぶ、それだけで宙へ浮かぶ。ふわふわるふわふわり、あなたが笑っている、それだけで笑顔になる。神様ありがとう。運命のいたずらでも巡り会えたことが幸せなの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
โอเคเป็นยังไงหลังจากที่เขาเบิ่ง insert เท่ๆกันไปแล้วเนาะ <laughs> เท่เนาะเท่เนาะแล้วตัวนี้นะที่เมื่อกี้ที่เขา present ให้เบิ่งก็คือเป็นยานอวกาศหมา ยานอวกาศหมานั่นเองเนาะกามาที่เขาซื้อมาเอามาเปลี่ยน แล้วก็จะมีเฮ็ดเป็นล็อกก็จะห้องว่าเป็นเป็นจรวดแค่เอากล้องดัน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 ใส่เขาก็จะได้เป็นที่ได้โซอีกอย่างหนึ่งนั่นเองเนาะโอเคกับประมาณนี้กับการรีวิว แต่ว่าอย่างที่แบงค์ได้บอกไว้ก็คือคลิปนี้แบงค์มีโต P-DoG กับ B-CAT มาแจกนั่นเองเนาะเป็น power bank ก็คือมีทั้งแมวแล้วทั้งหมาเอออย่างละกล่องนั่นเองเนาะมาแจกในคลิปนี้นะสั้นเรามาฟังกติกากันเลยดีกว่าเนาะกติกาในการแจกในงานตัวนี้นั่นก็คือ หนึ่ง กดหัวใจคลิปนี้บวกแชร์คลิปนี้ออกไปเป็นสาธารณะเด้อต้องให้ตั้งเป็นสาธารณะเพราะว่าหลังๆเขาเจอปัญหาเขาบ่ได้ตีว่าเขาบ่ให้คนอื่นเห็นหลายเด้แต่ว่าเวลาเขาจับสลากได้อะนะแล้วมันก็บ่เห็นอีกมันแบบเขาเสียดายแทนนะเสียดายคนที่ได้รางวัลไปแล้วแต่ว่าบ่เปิดเป็นสาธารณะแล้วเขาบ่เห็นนั่นเองเนาะก็คือมีแค่สองอย่างกดหัวใจแชร์คลิปนี้ไปเป็นแบบสาธารณะเออเป็นแบบ Public ให้คนอื่นทั่วไปได้เห็นนำกันนั่นเองเนาะสองนั่นก็คือให้คอมเมนต์คลิปนี้ แฮชแท็กว่า JDS Channel แล้วตามว่าก็คือตามว่าอยากได้ตัวไหนอยากได้ power bank หมาหมาเอออยากได้ power bank หมาหรืออยากได้ power bank แมวให้เขาให้คอมเมนต์ไว้ก่อนว่าอยากได้หมาหรืออยากได้แมวแต่สมมุติว่าเขา random ได้ปุ๊บเขาคนแรกที่ random ได้เขาจะให้สมมติว่าอยากได้แมวเขาจะให้แมวไปเลยแล้วสมมติคนที่สองเขา random อีกก็คือว่าอยากได้แมวอีกแต่ก็จะบ่ได้ก็จะได้หมาไปเออเพราะว่าคนที่สองจะบ่ได้เลือกมีแต่คนแรกที่จะได้เลือกเท่านั้นซึ่งก็เป็นการเพิ่มโอกาสในการอยากได้สมมติว่าตัวเองเป็นสาวกน้องแมวคันสมมติจับซื้อเขาได้คนแรกก็จะได้แมวไปเลยนั่นเองเออแค่นั้นเลยเนาะก็คือ แฮชแท็กว่า JDS Channel ตามด้วย power bank ตัวไหนที่อยากได้หมาหรือแมวแค่นั้นเลยเนาะกับการร่วมกิจกรรมกับ power bank น้องหมาน้องแมวใน อี พี นี้นั่นเองนะ โอเคสันสำหรับมื้อนี้ก็คงต้องขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องของ JDS Channel อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบงค์หน่อยเด้อ ไปแล้ว See you again นี่เดี๋ยวๆให้เบิ่งให้เบิ่งอีกบาทนึงนี่โคตรเท่อะบอกเลย